ค่ะ ข้อเก้านะคะบอกว่าสารละลายเมทานอล ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในน้ำจนได้สารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะได้สารละลายเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลาร์และหน่วยโมแลลตามลำดับ ให้ความหนาแน่นของเมทานอลเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายมีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มี choice ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้ก็คือ อ่ะมาดูสิ่งที่ต้องรู้กันก่อนเนาะ จากโจทย์ข้อนี้ก็ต้องรู้ก่อนว่าโม โมลากับโมแลลเนี่ยแปลว่าอะไรใช่ไหม ก็มาดูกันก่อน โมลานะคะสำหรับคำว่า โมลาเนี่ยนะ โมลาเนี่ยก็คือ ปริมาณสาร เป็นโมล ในสารละลาย หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตร เน้นคำว่าสารละลายนะคะ ปริมาณสารเป็นโมลใน สารละลายหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรนะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างสองโมลาร์หมายความว่า มีสารสองโมล ใน สารละลาย หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตร ย่อสารละลายเป็นสลลนะอันนี้ โอเคป่ะอ่ะส่วนคำว่าโมแลลโมแลลคืออะไร ดูคำว่าโมแลล โมแลลคือปริมาณ สาร เป็นโมลเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ย ใน ตัวทำละลายอ่ะคำว่าในตัวทำละลายกับในสารละลายไม่เหมือนกันเนาะในสารละลายคือทั้งหมดตัวทำละลายก็คือแค่ เป็นแค่ตัวทำละลายเฉยๆก็อย่างเช่นอาจจะเป็นน้ำเป็นเบนซีนอะไรก็ว่าไปในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัมเพราะฉะนั้นสองโมแลลโมแลลย่อด้วย M เล็กนะคะ อันนี้เป็นแบบ universal เลยนะคือใช้เป็นทางการทั่วไปถ้าอย่างสลลของพี่เนี่ยคือพี่ใช้คนเดียวโอเคปะ สองโมแลลก็จะเท่าก็คือแปลว่า มีสารสองโมล ใน ตัวทำละลาย หนึ่งกิโลกรัมโอเคปะ อ่ะซึ่งตัวทำละลายอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นอะไรก็ได้โอเคไหม โอเคนะ คราวนี้โจทย์เขาให้ความให้แบบว่าเออผสมสารยังไงอะไรมาใช่ป่ะบอกว่าให้เมทานอลในน้ำได้สารละลายอะไรเงี้ยเขาถามเป็นโมลาร์กับโมแลลเพราะฉะนั้นก่อนอื่น เราลองมาตีตาราง แบ่งเป็นสามช่องเนาะ โอเคป่ะ อ่ะสามช่องมีอะไรบ้าง มีเมทานอล ซี เอช สาม โอ เอช มีน้ำให้น้ำเป็นตัวทำละลายแล้วกันเนาะแล้วก็สารละลาย นะคะ เขาบอกว่ามีเมทานอลเนี่ย ยี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสาม ละลายน้ำจนได้สารละลาย หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม ใช่ปะ แสดงว่าต้องมีน้ำเท่าไหร่ แปดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม แล้วไงต่อเขาก็ให้ D มาใช่ปะคะว่า D เมทานอลหรือว่าความหนาแน่นเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ แล้วก็แทนสูตร D เท่ากับ M ส่วน V ถูกปะ ถ้าเกิด D เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ก็จะเท่ากับ M ส่วน V ก็คือ ยี่สิบ M คือมวลส่วนด้วยปริมาตร M เป็นมวลส่วนด้วยปริมาตร ยี่สิบ M ก็จะเท่ากับฟึบคูณกัน สิบหก กรัม โอเคนะ ได้ละ M สิบหก กรัม คราวนี้เรามาดู เจ้า ซี เอช สาม โอ เอช เนี่ยนะ มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ สิบสอง ถ้า C สิบสอง บวก H สามตัวบวกหนึ่งเป็นสี่ตัว บวก O ก็คือ สิบหก ได้ สามสิบสอง แล้วเขาบอกว่ามีอยู่ สิบหก กรัม ก็เอา สิบหก มี สิบหก กรัม ใช่ป่ะคะ ส่วนด้วย สามสิบสอง มวลโมเลกุล จะได้เป็นโมลออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมล นี่ก็จะได้อันนี้เป็น เอ็ม สิบหก ใช่ปะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมล ได้มาแล้ว แล้วปรากฏว่าโมล่า อ่ะ หยิบให้ดูก่อน โมล่าคือสารละลาย หนึ่ง ลิตร ใช่ไหม เป็นโมลสารละลาย หนึ่ง ลิตร อันนี้เป็น ศูนย์จุดห้า โมลในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น สารละลาย ซี เอช สาม โอ เอช เนี่ย มันก็คือ ศูนย์จุดห้า โมล ใน หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม ใช่ปะ ต้องคูณพันเนอะ เพราะเราจะทำให้กลายเป็นหนึ่ง ให้กลายเป็นโมล่า ก็จะได้ปึ๊บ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  ได้เท่าไหร่ ห้า โมล่า โอเค คราวนี้ดู choice ชึบ โมล่ามีเท่าไหร่มั่ง ห้า กับ ศูนย์จุดห้า ใช่ปะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า นี่ตัดทิ้ง ใช้ไม่ได้ เนาะ เหลือสองอันแล้ว คราวนี้ทำไงต่อ ก็ต้องมาดูโมแลล โมแลลคืออะไรคะ โมแลลคือปริมาณสารเป็นโมลในตัวทำละลาย หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราต้องเทียบกับตัวทำละลายนะคะ อ่ะ ปึ๊บ มานี่ เขาบอกว่าน้ำเนี่ย ยี่สิบ กรัม ก็คือน้ำ ยี่สิบ กรัมเนี่ยจะเท่าน้ำหนึ่ง น้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าน้ำ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือ เอ้ย น้ำ แปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือ แปดสิบ กรัมได้เลย ถูกปะ แปดสิบ กรัมมี ศูนย์จุดห้า โมล เพราะฉะนั้น อ่ะ มาคิดของน้ำมั่ง คิดของน้ำทำไง ก็จะได้ว่า คิดของน้ำบ้าง คิดโมแลลบ้างนะคะ โมแลลก็จะได้ว่าสารละลาย ซี เอช สาม โอ เอช เนี่ย มันมีอยู่ ศูนย์จุดห้า โมล ในตัวทำละลายที่เป็นน้ำเท่าไหร่ แปดสิบ กรัม แต่เราต้องการหนึ่งกิโลกรัมก็คือพันกรัมใช่ป่ะเอามาคูณอ่ะ คิดเลขชุบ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 ตัดเลขได้เท่าไหร่คะ หกจุดสองห้า โมลโอเคป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้น ก็ตอบข้อ สามนะคะ หกจุดห้า โมลาร์ หกจุดสองห้า โมลปุ๊บนี่ อ่ะจากข้อนี้สิ่งที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้อันดับแรกก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่า โมลาร์กับโมแลคืออะไรใช่ปะ เราต้องรู้ว่าโมลาร์เนี่ยนะคือปริมาณสารเป็นโมลในสารละลายหนึ่งลูกบาศก์ เดซิเมตรหรือว่าในสารละลายหนึ่งลิตร ส่วนโมแลคือปริมาณสารหนึ่งเป็นโมลในสารละลายหนึ่ง ในตัวทำละลายขอโทษค่ะในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตีตารางแยกเป็นตืดตืดตืดใช่ปะ ถ้าเรามี เมทานอลยี่สิบสารละลายหนึ่งร้อยเราดูดิตัวทำละลายเท่าไหร่เพราะว่าตัวทำละลายเนี่ยเราจะเอาไปใช้เทียบเป็นโมลใช่ปะเสร็จเราก็มาเปลี่ยน ลูกบาศก์เดซิลูกบาศก์เซนติเมตรให้กลายเป็นกรัมทำไมต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นกรัมเพราะเราจะทำเป็นโมล อ่ะเสร็จเปลี่ยนเป็นกรัมเสร็จก็ทำเป็นโมลแล้วก็รู้แล้วว่าในร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดห้า โมลก็ดูซิว่าถ้า หนึ่งพัน เป็นเท่าไหร่ก็จะได้เป็นโมลาร์ออกมา แปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรในน้ำก็คือแปดสิบกรัมถูกปะลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นกรัมได้เลยถ้าเป็นน้ำก็ดูว่าถ้าน้ำ หนึ่งพัน กรัมจะมีอยู่กี่โมลก็จะได้เป็นโมลาร์ออกมา เราก็จะได้คำตอบมาเป็นข้อสามนั่นเองนะคะโอเคนะ